สรุปผมเดินเข้ามา
ไม่ต้อง ไม่ทันละ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวตอนแรกนะคะตากล้องคะเขาบอกให้ตั้มเดินเข้ามาเนาะแต่ไม่ต้องละเพราะนั่งอยู่แล้วเลยไม่ต้องเดินเลยเออเออ
ก็ลาเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอส่งแขกไปแล้วนะ
หนูไปเราไปจกเขากลับมา
เรื่องก็มีอยู่ว่า
เรื่องก็มีอยู่ว่าต้องการให้เขาสอนให้พวกคุณอ่ะกินหอยแบบไหนที่มันส่งมันส่งถึงที่ได้
นี่ทำไมหอยของพี่เขาพี่ภูสิทธิ์เขาไม่มีโคนเลยเหรอ
ใช่อันนี้อันนี้คือความ
กิโลเท่าไหร่ไม่รู้อะ
สิบขีดครับ อ้าว
ไม่ทำละ
พี่เมียว
เออน้อง อย่าเพิ่งชวนคุยอย่าเพิ่งชวนคุย
เอาคิวคิวพูดคิวพูดพี่เมียว
ห้ามชวนคุยห้ามชวนคุย
แม่บอกว่ากินห้ามพูด
วันนี้พี่ภูสิทธิ์จะพาไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้บ้านคลองช่องของเขาดูเสื่อมโทรมหรือแม้แต่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาอยากจะเชิญชวนทุกคนเข้าไปเที่ยวดูคนที่เจ๊บอกว่าคนพิเศษนั้นคือใครไปดูนะไปเลย
ช่วงคนดีสีตลาดโดยไทยประกันชีวิต
บ้านคลองช่องอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะข้าวปลาอาหารครบทั้งกุ้งหอยปูปลาชะครามลวกจิ้มน้ำพริกกะปิอุ้ยสารพัดอย่างที่วันนี้พี่ภูสิทธิ์สรรหามาให้พวกเรากินและนอกจากอาหารการกินที่อุดมแล้วเรื่องระบบนิเวศก็สมบูรณ์ไม่แพ้กันแม้ทุกวันนี้พี่ภูสิทธิ์และชาวบ้านอีกหลายคนจะทำโฮมสเตย์แต่ก็เป็นเชิงอนุรักษ์นะคะอย่างวันนี้พี่ภูสิทธิ์จะพาหนุ่มตั้มไปเก็บลูกตะบูนเพื่อเอาเม็ดไปปลูก
ไอ้ตะบูนนี่ก็เป็นพืช
ตะบูนนี่คือกินได้ไหม
ไม่ได้แต่ตัวเราเอาไปทำเออมันเป็นจิ๊กซอว์เป็นเป็นเลโก้ให้เด็กเล็กเล่นเล่นตอนเด็กๆสมัยเด็กๆ
ลูกตะบูนแก่จัดจะร่วงจากต้นพี่ภูสิทธิ์จะใช้มีดกรีดและก็แงะเอาแต่เม็ดออกมาค่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวถ้าเราตอนนี้เราก็ประมาณนี้แล้วเราก็ไปใส่อย่างนี้ใช่ป่ะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยแล้วเราก็ไปเป็นลอยกระทงกันพืชเนี่ยเราก็ไปลอยอย่างเงี้ยมันจะล่มจะจมอะไรไม่เป็นไรแต่เมล็ดมันจะลอยไปแล้วมันก็จะไปติดชายฝั่ง
เพราะเมล็ดมันเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบา
เบา
มันเบามันสามารถลอยน้ำได้
ใช่
พอไปติดฝั่งปั๊บเดี๋ยวมันขึ้นมันใช้เวลานานไหมในการขึ้นของมัน
โอ้ยนี่มันพร้อมจะขึ้นแล้วเพราะมันแก่มากแล้ว
อ๋อ
พี่ภูสิทธิ์บอกว่าแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ป่าชายเลนของพวกเขาได้มาจากผู้ใหญ่เดชาคนนี้ค่ะที่เป็นคนแรกๆในการเริ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีเมื่อพื้นที่ปลูกป่าไม่สามารถขยายได้อีกทุกวันนี้ผู้ใหญ่เดชาจึงตั้งหน้าตั้งตารักษาพื้นป่าชายเลนพื้นนี้ให้อยู่ยาวนานที่สุดด้วยการซ่อมแซมพื้นป่านั่นเอง
ไอเห็นไหมเพียงเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย พอมันเกาะแล้วมันต้นไม้จะล้ม พอต้นไม้ล้มลงก็ตายช่วงหลังก็เลยต้องปลูกซ่อมที่ว่าต้นไม้มันล้มนี่แหละ
วิธีการปลูกซ่อมทำยังไงฮะ
ก็เอาฝักตรงกลางตรงกลางตอนแรกมันก็เป็นฝักนี้
ฮะอ๋อนี่อย่างนี้อย่างนี้นี่ฝักฝักตรงกลางเป็นอย่างนี้
พอมันร่วงมาแล้วมันก็จะออกแบบนี้
เราต้องเก็บฝักนี้แล้วไปหาซื้อถุงดำมา
มาปัก
แล้วเอาโคนดินแบบนี้เลยได้ไหมฮะ
ได้แล้วก็มาใส่ถุง
แล้วก็เสียบ
เสียบไว้พอมันแตกสามใบสี่ใบเราถึงค่อยลงเป็นเป็นเป็นแอ่งแล้วก็เอาต้นกงกลางใส่
ไม่ต้องลึกมากเนาะ
ไม่ต้องลึกมากพอให้พอดีนี้ให้จมอย่างนี้หน่อยแล้วก็กบกันหน่อยเดียว
เอาให้พอดีใส่
ทุกวันเลยนะคะผู้ใหญ่เดชาจะต้องออกมาซ่อมแซมป่าชายเลนไม่เคยขาดบางวันฝนตกฟ้าร้องลมแรงแสมโค่นผู้ใหญ่ก็จะต้องออกเรือมาซ่อมมาปลูกกงกลางยันไว้ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ผมวิ่งผ่านจะเจอน้าผู้ใหญ่เดชาจะทำประจำต้องเอาต้นกล้าติดเรือไปก็พอวิ่งผ่านพอเห็นต้นไม้ล้ม ฝางคลองก็ต้องไปตัดเพื่อ ให้ไม่กีดฝางกันเรือวิ่งพอหลังจากนั้นก็ต้องเอาต้นกล้าไปเสริมปลูกทดแทนตรงที่เห็นต้นไม้ต้นนั้นล้ม ต้องต้องซ่อมแซมตลอด
ต้นโกงกางรากจะแผ่นะคะแต่ต้นแสมต้นใหญ่ๆรากจะแทงเลนขึ้นมาอย่างที่เห็นค่ะและรากแสมนี่แหละค่ะที่เป็นตัวช่วยกรองและดูดซับของเสียเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้จึงขาดกันไม่ได้ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำน้อยใหญ่ให้อุดมสมบูรณ์ด้วย
ที่ผู้ใหญ่เดชาทำทำมาอย่างนี้ตลอดประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีนี้เรามีเหนื่อยไหม
มันก็เหนื่อยชั่วคราว
อะไรที่เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราอยากทำต่อ
เพราะในเมื่อเรา เราปลูกแล้วเราเห็นผลของต้นไม้ที่มันโตแล้วมีพวก ลูกๆเปรียบเทียบว่าหลานๆน้องๆแล้วมันก็เข้ามาช่วยด้วย เราก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้น เราก็จะต้องทำตรงนั้นต่อไปจนฝ่าเราจะทำไม่ไหวคิดอย่างนั้นนะ
เนี่ยแหละค่ะผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจของชาวบ้านที่ทำให้ชุมชนหันมาอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านของพวกเขาให้อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนต่อไป
ก็คือถามว่าแก <coughs> แกจะ ทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อใครแกบอกคือก็ทำเพื่อลูกหลานในหมู่บ้าน คือคือรุ่นหลังๆจะได้มีผืนป่ามีอะไรพวกนี้อุดมสมบูรณ์รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ยกย่องให้แกเป็นคนคนดีของของ ของของประจำหมู่บ้านแล้วก็ เกี่ยวกับด้านใจผมก็คือ ยกย่องแกให้เป็นที่หนึ่งเลยครับ
เราเรารักเขามากขนาดไหน
โอ้ยพี่รักมากอยู่แล้วล่ะแล้วก็คนคลองของช่องเนี่ยนะ รักกันหมด ไม่มีใครเกลียดกันเลย
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คนไทยช่วยกัน
ตื้นตัน ไม่มีคำอธิบาย
ครับ
คนดีไง
คนหากิน สัตว์ก็หากิน ต้นไม้งามคนก็งดงาม คนดีสีตลาดเย้
ร่วมค้นหาคนดีโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
กราบผู้ใหญ่เดชาเลยนะคะ
สุดยอดเลยผู้ใหญ่
สุดยอด
ต้องบอกว่าที่คลองช่องเขาจะ love ผู้ใหญ่เดชามากใช่ไหม
ใช่ครับเรียกว่าเป็นฮีโร่เป็นไอดอลเลยเพราะว่า ท่านทำทำแบบว่าทำจนแบบว่ารู้สึกว่าทำให้คนอื่นอย่างเดียวเพื่อตัวเองเนี่ยไม่คิดเลย ปลูกตั้งแต่ป่าโล้นๆไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้เขียวขจีขึ้นมาแล้วก็พอคนรักคนก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือว่าแบบช่วยกันทำช่วยกันทำจนทุกวันนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆไม่ได้แค่ช่วยมนุษย์เป็นการช่วยสัตว์ด้วยเพราะสัตว์ก็พออุดมสมบูรณ์สัตว์ก็เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็มีการวงจรที่ดีขึ้น
วงจรนี่แหละที่เอื้อให้เราได้มีอาหารทะเลกิน
ใช่ครับ
เขาบอกอันที่พวกเราไปทำกันเนี่ยบางทีอ่ะพอคลื่นมามาซัดเนี่ยเราปลูกเนี่ยมันก็ลอยไปไม่ work
เอาไปถึงที่เขาไปปักปัก
ใช่
ที่เราเห็นในทีวีเนี่ยอาจจะเป็นการแบบทำให้รู้ว่าเออเรามาทำนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยต้องเป็นคนพื้นที่เข้ามาทำถ้าถ้าเราแค่เราที่โชว์อะค่ะมันไม่ใช่แบบที่ถาวรแล้วก็เป็นการยั่งยืนของต้นไม้
ต้องไปเลี้ยงให้มีกิ่งก่อน
ใช่เพราะว่าถ้าเราปักปักชำๆงั้นน่ะพอคลื่นมาซัดหรือมานิดนึงมันก็ปะ
มันซัดต้นมันก็ล้มไป
แต่วิธีที่ถูกต้องก็คือเหมือนที่
ที่ผู้ใหญ่เดชาทำจริงๆก็อยากจะชวนตั้มไปช่วงหน้าแต่ว่าตั้มติดธุระตั้มติดธุระนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปปากคอนกรีตกันบ้างค่ะจะพาไปตลาดไหนห้ามพลาดสักครู่เดียว
ตั้มไม่ชอบ ตั้มต้องไปปากคอนกรีต